ก็เดี๋ยวภายในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการทำแอนิเมชันแบบง่ายๆ โดยใช้เพียงแค่โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องเท่านั้นครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมนายกิรติไหลหลังครับ ก็ตามต้นคลิปเลยนะครับว่าภายในวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำแอนิเมชันแบบเข้าใจง่ายๆ โดยใช้เพียงแค่โทรศัพท์มือถือ แล้วก็วิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่ค่อนข้างจะเหมาะเหม่งสำหรับมือใหม่หัดทำแอนิเมชัน
ก็เมื่อพูดถึงการทำแอนิเมชันนะครับ หลายๆคนเนี่ยน่าจะติดภาพจำภาพจำนี้อยู่นะครับ เฮ้ยพี่พี่แอนิเมชันมันต้องทำในคอมเท่านั้น เพราะว่าโทรศัพท์สเปคมันไม่ถึงทำไม่ได้หรอก แต่ว่าผมจะบอกอย่างนี้ครับว่ามันก็ไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปนะครับ บางคนที่เขาแบบว่าไม่มีเงินจะไปซื้อคอมสเปคแรงๆ อยากแต่ว่าอยากทำแอนิเมชันอะไรประมาณนี้มันไม่จำเป็นนะครับตรงนั้น อยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ยถ้าแบบเริ่มต้นจริงๆนะมือถือเครื่องเดียวเนี่ยก็เพียงพอแล้วครับสำหรับการทำแอนิเมชันและก็ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนะครับฝึกฝนทักษะอะไรไปเรื่อยๆนะครับจนมีความชำนาญมากพอนะครับผลงานที่ได้เนี่ยอยากจะบอกว่ามันสามารถเทียบชั้นได้สูสีกับแอนิเมชันในคอมเลยนะครับ โดยตัวแอปพลิเคชันที่ผมจะใช้สอนภายในวันนี้นะครับมีชื่อว่าแอป Drawing Cartoon สอง นั่นเองครับเอาและ Drawing Cartoon หนึ่งแล้วพี่ไม่รู้ครับชื่อมันมาแบบนี้ Drawing Cartoon สอง นะครับสามารถ search ได้ใน Play Store เลยนะครับแล้วก็มีทั้งดาวน์โหลดฟรีนะครับแล้วก็มีตัว Pro นะครับที่ต้องเสียตังค์ในการซื้ออ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับแอปนี้มีแค่เฉพาะอุปกรณ์ Android เท่านั้นนะครับใครที่ใช้พวก iPhone หรือ Apple นะครับหมดสิทธิ์นะครับแอปนี้บอกเลยเอาพี่แล้วผมควรจะเลือกใช้ตัวไหนดีล่ะระหว่างตัวฟรีกับตัวเสียตังค์เนี่ยมันต่างกันยังไงแล้วมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงล่ะครับพี่ก็ถ้าเกิดว่าให้ผมแนะนำนะครับจริงๆเราสามารถเลือกจัดได้ตามกำลังทรัพย์ของเราเลยครับถ้าเกิดเราไม่อยากเสียตังค์ไม่อยากเสียอะไรก็จัดตัวฟรีครับแต่ถ้าเกิดเราเสียตังค์ครั้งนึงแล้วมันคุ้มก็จัดตัวโปรไปเลยครับคุ้มดี แต่ว่านะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปนะครับอย่างแรกเลยตัวฟรีนะครับ มันอาจจะมีจำกัดขอบเขตในเรื่องของบางอย่างอยู่นะครับอาทิเช่นตัวของโมเดลที่มาพร้อมกับตัวแอปเลยนะครับบางตัวเนี่ยมันจะถูกล็อกไว้อยู่ครับไม่สามารถใช้ได้และวิธีที่จะใช้มันได้ก็คือเราต้องเติมเงินครับเพื่ออัปเกรดให้มันสามารถใช้ได้ครับแต่ว่าการเติมเงินครั้งนี้อีกก็ถือว่าเป็นการเติมเงินที่คุ้มนะครับคือถ้าเกิดสมมุติว่าท่านผู้ชมเติมไปครั้งหนึ่งใช่ไหมครับมันก็คือครั้งนั้นนะครั้งเดียวจบเลยครับอย่างต่อมาก็จะเป็นเรื่องของความเสถียรของแอปครับผมตัวฟรีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราแบบว่าใช้ไปเรื่อยๆนะครับบางทีเราอาจจะเจอข้อผิดพลาดได้ในการใช้งานนะครับยกตัวอย่างเช่นในตอนที่เรา render งานนะครับบางทีมันอาจจะมีภาพกระตุกสีขาวเข้ามาติดในวิดีโอที่เรา render ออกมาด้วยนะครับซึ่งถ้าถามว่ามันเป็นอะไรกับวิดีโอเรามากไหมถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ซีเรียสอะไรมากอะครับมันก็ไม่ได้เป็นอะไรเพราะว่าบางที มันก็เกิดขึ้นแค่แป๊บเดียว หรือบางทีก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ในวิดีโอนั้นนะนะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าท่านใช้ตัว Pro นะครับ ความเสถียรของแอป Pro เนี่ยมันจะโอเคกว่าครับ คือไม่ว่าคุณจะ render งานจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะเสถียรกว่า แล้วก็มีข้อผิดพลาดที่น้อยกว่ามากๆเลยครับ อันนี้ประสบการณ์ตรงจากผมที่ใช้มาทั้งสองแอปเลยนะ โอเคเราก็แนะนำแอปกันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเข้าสู่หลักสูตรการสอนทำแอนิเมชันง่ายๆด้วยมือถือจากแอป Drawing Cartoon สอง กันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันที่หน้าแอปกันแล้วนะครับ เดี๋ยวแนะนำเบื้องต้นก่อนนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นหน้าหลักของแอปนะครับ ก็จะมีปุ่มเริ่มสร้างโปรเจกต์นะครับ หรือ New Project กับปุ่มต่อมาก็จะเป็นปุ่มสร้างไอเทมนะครับ หรือโมเดลที่เราจะใช้มาประกอบเรื่องนั่นแหละครับ อันนั้นแค่ Discord ครับ แบบเอาไว้พูดคุยกับคนในกลุ่มนะครับ ก็โหมดต่อมาจะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นโหมดคลังวิดีโอนะครับ ก็คือพวกโปรเจกต์ต่างๆที่เราใช้สร้างนั่นแหละครับ สมมุติว่าเราสร้างเสร็จแล้ว เราก็กดเซฟไว้ได้ครับ มันก็จะเข้าเอามาที่หน้านี้เลย แล้วก็หน้าต่อมาครับ จะเป็นหน้าชุมชนนะครับ สำหรับใครที่แบบว่าสำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากทำโมเดลเอง หรือทำโมเดลไม่สวยอะไรประมาณนี้นะครับ เขาก็จะมีเว็บสำเร็จรูปให้นะครับ เป็นเว็บทางการของตัวแอปเลยนะครับ ดาวน์โหลดโมเดลต่างๆนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมต้องการจะสร้างโปรเจกต์เลยก็แค่กดที่ปุ่มสร้างโปรเจกต์สีเขียวนี่ครับ กดเข้าไป มันก็จะพาเข้ามาสู่หน้าเฟรมนะครับ ที่จะใช้ไปสร้างโปรเจกต์ แล้วก็เห็นขีดสามขีดที่มุมซ้ายมือไหมครับ ตัวนี้จะเป็นแถบแอบตั้งค่าอะไรต่างๆครับ มีตั้งแต่บันทึกโปรเจกต์ ส่งออกโปรเจกต์ อันนี้ก็คือ render นะครับ มาก็จะเป็นปุ่มแก้ไขรายการครับ ปุ่มนี้ก็คือการแก้ไขพวกโมเดล หรือต้องการทำโมเดลอะไรเพิ่มนะครับ ก็กดตัวนี้ มันก็จะเด้งไปที่หน้าทำโมเดลนะครับ ต่อมาก็จะเป็นปุ่มแก้ไขฉากครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ว่าเราต้องการขนาดเท่าไหร่ ขนาดเฟรมอะไรยังไง ไอ้นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นค่าสำเร็จรูปที่ตัวแอปมีมาให้นะครับ จะมีสูงสุดถึง พัน พันสองร้อยแปดสิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ อันนี้ค่าสูงสุดของตัวแอปแล้วนะครับ แต่เราก็สามารถกำหนดเพิ่มเองได้ครับ นี่ตรงนี้ สมมุติว่าใครต้องการใหญ่กว่านี้ก็ได้ครับ แล้วแต่เลย นอกจากนี้ก็อันนี้ความเร็วนะครับ คือตัวแอปตัวนี้มันจะไม่ได้นับเป็นเฟรมนะครับ อันนี้มันจะนับเป็นความเร็วนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกใช้ว่าใช้ยังไงนะครับ แล้วแต่เลย อันนี้ก็ปรับได้ลดได้ ต้องการช้ากว่าการเร็วแค่ไหนก็แล้วแต่เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นปุ่มใส่เสียงนะครับ แต่ว่าปุ่มนี้โดยส่วนตัวผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เท่าไหร่ครับ เพราะเนื่องจากว่าปุ่มนี้ครับมันจะมีความสามารถแค่ใส่เพลงประกอบออกเท่านั้นครับ สมมุติว่าท่านผู้ชมสร้างแอนิเมชันหนึ่งเรื่องเสร็จแล้วเนี่ย แต่ต้องการจะใส่เสียงนะครับ สามารถใส่ได้แค่เพลงประกอบแค่เสียงเสียงเดียวเท่านั้นนะครับ มันไม่สามารถจะใส่ลึกลงไปมากกว่านี้ สมมุติว่าแอนิเมชันภายในเรื่องนะครับ มันมีการแบบฟันดาบชิงชุงชิงชุงอะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับ มีการขยับเนี่ย ตัวแอปตัวนี้ยังไม่สามารถทำถึงขนาดนั้นได้ครับ วิธีแก้นะครับ เดี๋ยวผมแนะนำให้ฟังอีกทีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวแนะนำเมนูตรงนี้กันก่อน ต่อมาก็จะเป็นฉากครับผม สมมุติว่าต้องการฉากแบบไหนก็ นี่ครับ มันก็จะมีทั้งฉากที่เขามีมาให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เราวาดเองอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ ก็กดไป นะครับ แล้วก็นี่เลือกได้เลย แล้วก็ปุ่มต่อมานะครับ ก็จะเป็นปุ่มแก้ไขมุมกล้องนะครับ สมมุติว่า มุมกล้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เฟรมต่อมาผมให้อยู่ตรงนี้ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วลองกดเล่นดูครับ นี่ มันก็จะเป็นการขยับมุมกล้องนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นผลความเร็วนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกใช้ ต่อมาก็จะเป็นพวกคู่มือการใช้นะครับ แล้วก็การตั้งค่าแอปเบื้องต้นนะครับ แต่ว่า ไม่ต้องไปตั้งอะไรมันหรอก เพราะว่ามันก็โอเคอยู่แล้วนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นส่วนของการสร้างโมเดลนะครับ ก็แตะเข้าไปที่ปุ่มสีฟ้าที่เห็นนี่ได้เลยครับ แตะเข้าไป นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกลายโมเดลนะครับ ก็มีทั้งที่โหลดมาแล้วก็ทำเองบ้างนะครับ สมมุติว่าท่านผู้ชมต้องการจะสร้างใช่ไหมครับ กดบวกครับ นี่ ประมาณนี้ แล้วก็ แบบนี้ครับ นี่ อันนี้เป็นกระดูกนะครับ ลืมบอกไปนะครับว่าโมเดลที่เราจะสร้างเนี่ยจะเป็นโมเดลแบบ add กระดูกใส่กระดูกให้เรียบร้อยเลยนะครับ สมมุติว่าต้องการสร้างก็ add กระดูกเข้ามาแล้วกดที่แก้ไขครับ มือถือใครมีปากกาก็อันนี้จะดีมากนะครับ ก็นี่ แถบสีก็ หยิบปากกาออกมาครับ แล้วก็ ลองวาดอะไรไปก็ได้ครับ วาดวาดไปเลย ตรงนี้จะเป็นขนาดของเส้นนะครับ ถ้าต้องการหนาขนาดไหนก็แล้วแต่เลย นี่ อันนี้ผมทดลองวาดให้ดูก่อนนะครับ ผมผมขออนุญาตยังไม่ลงรายละเอียดอะไรเยอะแล้วกันนะครับ ในส่วนนี้ นี่ สมมุติว่าสร้างเสร็จแล้วใช่ไหม นี่ แล้วก็ต้องการจะเพิ่มก็กด add เข้าไป นี่ แล้วก็ถ้าอยากรู้ว่ามันขยับยังไง กดกดมาที่ขีดสามขีดครับ แล้วก็กดดูตัวอย่าง แบบนี้ มันก็จะจำลองให้เราดูว่า อ่ะ เฮ้ย ถ้าเราสร้างออกมาเสร็จแล้ว มันมีข้อผิดพลาดอะไรตรงไหนหรือเปล่า มันโอเคหรือยัง ก็ประมาณนี้ครับ แต่ว่าข้อเสียของการวาดในตัวแอปนะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับ ก็คือครับ ผมต้องการ อ่านสีแบบยังไง gradient gradient นะครับ ตัวแอปตัวนี้ยังไม่สามารถจะทำเป็นสีแบบ gradient ได้นะครับ คือสมมุติว่าท่านผู้ชมต้องการโมเดลที่แบบ มีความลงลึกในด้านสีนะครับ มีการไล่ระดับเฉดสีที่แบบจากเข้มไปอ่อนจากอ่อนไปเข้มอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวแอปตัวนี้ยังไม่สามารถจะทำสีแบบ gradient อย่างนั้นได้นะครับ สุดก็แค่นี่ครับประมาณสองสีเนี่ย ขีดทับกันอะไรประมาณนี้ แต่ว่ายังไม่ถึงกับทำเป็นสี gradient ได้
ก็คืออย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับต้องการโมเดลที่แบบว่ามีความลงลึกทางด้านของเส้นหรือว่าสีนะครับที่แบบว่ามันลงลึกละเอียดแล้วก็ทำอะไรได้มากกว่านี้ ผมแนะนำอย่างนี้ครับว่าควรจะมีโปรแกรมหรือแอปวาดภาพนะครับเข้ามาช่วยด้วย อย่างที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนี้ก็จะเป็นแอป ibisPaint นะครับ ก็จะใช้ ในการช่วยสร้างโมเดลดาวน์โหลดภาพมาแล้วก็มาทำโมเดลในแอป Drawing Cartoon ต่อครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่ผมก็แนะนำนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะสะดวกแล้วก็ช่วยประหยัดเวลาให้เราด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถใส่รายละเอียดอะไรได้มากกว่า การวาดจากตัวแอปแอปอีกด้วยครับ
โอเคครับ ต่อมาเดี๋ยวจะสอนวิธีการทำแอนิเมชันแบบคร่าวๆนะครับ อันดับแรกก็เข้ามาที่เฟรมครับ แล้วก็ กำหนดก่อนเลย เราต้องการขนาดไหน สมมติผมต้องการขนาดนี้ นะครับ แล้วก็ปรับความเร็วครับว่าต้องการแค่ไหน อย่างปกติที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้แค่ สิบสี่ พอนะครับ แต่ถ้าอยากได้ช้าอยากได้เร็วกว่านี้ก็แล้วแต่นะครับ ตรงจุดนี้แล้วแต่เลย กดเข้าไป นี่มันก็จะเปลี่ยนเฟรมนะครับ เป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ต่อมาก็ใส่พื้นหลังให้มันสักหน่อยครับ นี่เอาเป็น ตัวนี้แล้วกันนะครับ สมมุติ อ่าก็จัดวางองค์ประกอบอะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะสอนเดินแล้วกันนะครับ วันนี้อ่าเดี๋ยว นี่ เอาตัว stickman มาก่อนแล้วกันนี่นะครับ ก็เอาขยายอ่าเดี๋ยวมาแนะนำตรงเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ มาตรงแท็บแก้ไขหน่วยครับ ตรงนี้ เราสามารถปรับจะปรับโมเดลเพิ่มเติมได้นะครับ สมมุติต้องการปรับให้โปร่งใส ประมาณนี้ ปรับพลิกซ้ายขวาอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือต้องการจะลบทิ้งก็ได้นะครับ แล้วก็ในกรณีที่แบบว่าอ่าสมมุตินะครับ เราต้องทำงานเป็น layer นะ เราก็ต้องอย่างนี้นะครับ ตอนนี้หอกมันอยู่ข้างบนตัวของ stickman ใช่ไหมครับ ผมแค่เลื่อน stickman เนี่ยขึ้นไปข้างบน stickman ก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วครับ แต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> เมื่อกี้มันบังเส้น อ่ะ ผมเลื่อนหอก ขึ้นไปข้างบน หอกก็จะอยู่ข้างบน stickman แล้วนะครับ อันนี้คือการทำงานที่ดีนะครับ คือต้องแยก layer นะครับ โอเค เข้าสู่ขั้นตอนครับ อันดับแรก เดี๋ยววันนี้จะสอนเดินก่อนแล้วกันนะครับ อันดับแรกครับ ให้เราจัดท่าทางก่อนครับ ให้พร้อมเดิน เออแล้วแต่เลย ประมาณนี้นะครับ กำหนดท่าทางอะไรให้พร้อมเสร็จแล้ว กดที่ลูกศรสีฟ้าครับ เป็นการ add frame แรกที่หนึ่ง ปึ๊บไป นี่นะครับ เราสามารถกดย้อนกลับไปได้นะครับ ในเฟรมต่อต่อไป โอเค ต่อมาผมจะทำเฟรมที่สองนะครับ ก็ให้ทำการยกขาข้างนี้นะครับ เราจะเดินไปข้างหน้าเราก็ยกข้างนี้ ปึ๊บมาอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ยกขาหลังตามมานะครับ อาจจะ แล้วก็ขยับแขนนิดนึง ยิ่งการเคลื่อนไหวเยอะนะครับ การเคลื่อนไหวเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ ทางที่ดีเราไม่ควรให้ตัวแอนิเมชันนะครับ อยู่นิ่งเกินไปนะครับ ปึ๊บอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วกดเฟรมที่สามครับ ปึ๊บ เฟรมที่สามอ่ะ ผมจะเอาแค่นี้นะ อย่างนี้ แล้วก็ยังไม่วางขานะ อย่างนี้ แล้วก็ มือไขว้กันแล้ว อย่างนี้นะครับ แล้วก็ปึ๊บเฟรมที่สี่ไป ทำมาสี่เฟรมนะครับ เราสามารถกดกลับไปดูได้ตลอดนะครับ หรือแม้กระทั่งอยากจะแก้ไขเฟรมอะไรต่างๆ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการเราก็แค่กดยกเลิกอย่างนี้ครับ มันก็จะกลับไปค่าเริ่มต้นก่อนหน้านี้นะครับ โอเค ทำต่อ อย่างนี้นะครับ แล้วผมก็วางขาที่ ข้างนี้ลงไปนะครับ แล้วก็จะยกขาข้างนี้ขึ้นนะครับ นี่ อย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ตามความต้องการของเรานะครับ อย่างนี้ ปึ๊บ อย่างนี้มาปึ๊บมา อ่ะสมมุตินะครับ สมมุติผมพอแค่นี้แล้ว แล้วนะครับ แล้วอยากรู้ว่าผลลัพธ์มันเป็นไง เห็นปุ่มเล่นไหมครับ กดเล่นเลยครับ นี่ มันก็จะเล่นให้เราดูนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เห็นไหมครับว่ามุมกล้องมันอยู่นิ่งๆ มันไม่มีการขยับ กดไปที่มุมกล้องครับ นี่ นี่ มุมกล้องก็เหมือนกันครับ แอดแบบเฟรม เฟรมต่อเฟรมครับ สมมุติเฟรมที่หนึ่ง ผมต้องการมุมกว้างแบบนี้ มุมต่อมาผมต้องการปุ๊บ ซูม ฟ้า เฟรมที่สามปุ๊บ ซูมเข้าไปอย่างนี้ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เลย นี่ นะครับ สามารถเอียงได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ใช้เอียงนะครับ ผมใช้ตรงอย่างเดียว อย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ แล้วแต่จริงๆการจัดมุมกล้องเนี่ย ผมแนะนำว่าให้จัดระหว่างที่เรากำลังขยับอยู่เลยนะครับ แบบยังไม่ทันขึ้นเฟรมต่อไป เราก็จัดมุมกล้องเลยนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะ นี่นะครับ มุมกล้องมันจะไม่สม่ำเสมอกัน อันแบบนี้นะครับ แนะนำว่าระหว่างที่เราขยับนะครับ ก่อนที่เราจะไปเฟรมต่อไป แนะนำว่าให้จัดมุมกล้องเลยนะครับ ประมาณนี้ นี่ แล้วมุมกล้องมันก็จะตามแบบนี้นะครับ โอเค สมมุติว่าเราทำเสร็จแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วจัดท่าทางมาที่ปุ่มนี้ครับ ส่งออกเราก็กดส่งออกไปเลยครับ นี่ ต่อมามันก็จะถามว่าต้องการส่งออกเป็นวิดีโอ หรือต้องการส่งออกเป็นไฟล์คลิป แต่ว่าถ้าเป็นไฟล์คลิปเนี่ย มันสูงสุดได้แค่ห้าวินะครับ สมมุติว่าเราทำเกินห้าวิ มันจะไม่ มันจะได้แค่ห้าวิแรกนะครับ เราก็ต้อง Export เป็นวิดีโอไปนะครับ เปิดไป กดตกลงครับ หลังจากกดตกลงเสร็จ นี่ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปที่คลังวิดีโอได้เลยครับ โอเค นี่นะครับ ก็เป็นวิดีโอที่เรา Export มาเมื่อกี้นะครับ มันก็จะ Export ตามนั้นเลยนะครับ พอดีตัวที่ผมใช้อยู่จะเป็นตัว Pro นะครับ ถ้าเกิดว่าใครใช้ตัวฟรี ในบางทีนะครับ อย่างที่บอกไปว่ามันอาจจะมีกระตุกภาพสีขาวๆบ้างนะครับ เล็กน้อย อ๋อแต่ตัวนี้ที่ผมใช้เป็นตัว Pro นะครับ ก็เลยไม่ติดปัญหาอะไร แล้วก็ต่อมาอย่างที่บอกครับว่าตัวแอป Drawing Cartoon เนี่ย มันยังไม่ถึงขั้นสามารถจะตัดต่อให้เป็นเรื่องเป็นราวได้นะครับ แบบใส่เสียงเอฟเฟกต์เอยใส่ sound ประกอบเอยเลยเอยอะไรประมาณนั้น ยังทำไม่ได้ครับ เคล็ดลับแอปของผมก็คือ ผมจะ Export ออกมาเป็นซีนแบบนี้นะครับ แล้วต่อมาผมก็จะเอาซีนเนี้ยไปเข้าโปรแกรมหรือแอปตัดต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Premiere Pro เอย CapCut เอยอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดโปรเจกต์ให้ดูสักโปรเจกต์หนึ่งโอเคครับ มาที่หน้าโปรเจกต์กันแล้วนะครับ อย่างที่บอกไปว่าผมเนี่ยจะ render มาเป็นซีนๆนะแบบนี้แล้วก็ นี่นะครับ เอามาปะติดปะต่อกันในแอปตัดต่อนะครับณที่นี้ผมใช้ CapCut แล้วก็ผมก็จะมาเนี่ยครับตัดต่อใส่เสียงเอฟเฟกต์เอยอะไรต่างๆนานาเอยเข้าไปแบบนี้ครับ ว่าอย่างที่บอกว่าตัวแอป Drawing Cartoon เนี่ยมันยังตัดต่อแบบขั้นลึกแบบนั้นไม่ได้นะครับ มันยังทำได้แค่ใส่เสียงเอฟเฟกต์นะ เอกนะครับ ไม่สิต้องเรียกว่าดนตรีประกอบใส่เพลงแค่หนึ่งเพลงนะครับ แต่ต้องการเยอะกว่านี้ก็นี่ครับ เข้าแอปตัดต่อเลย เอยนะครับ มันก็จะดูดีกว่าด้วยถ้าใครที่แบบสงสัยว่าแบบเฮ้ยพี่แล้ว ถ้าผม render มามันไม่มีเสียงแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าตอนเอามาตัดต่อเสียงมันจะตรงหรือเปล่าหรือว่ามันจะผิดเพี้ยนอะไรยังไง เคล็ดลับของผมครับที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้นะ แบบเวลาทำงานเนี่ยก็คือมโนเลยครับผม ใช่ครับมโนเลย ต้องใช้จินตนาการควบคู่ไปด้วยครับ สมมุติว่าเราทำไปเรื่อยๆ เราลองนึกภาพตามในหัวดูครับว่าเราแบบเฮ้ยเสียงมันจะประมาณไหน มันจะโอเคไหมเลยระยะเวลาประมาณนี้โอเคหรือยัง นะครับ พยายามใช้จินตนาการช่วยด้วยนิดนึงนะครับ ก็เป็นข้อเสียเสียได้ไหมก็น่าจะเป็นข้อเสียของการใช้แอปนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราทำไปเรื่อยๆนะครับ เราจะจับจังหวะได้มันก็จะนี่ครับออกมาโอเคประมาณนี้เลย เดี๋ยวก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ ผมมีผลงานที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ไว้ให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็นแนวทางด้วยนะครับ จะเป็นยังไงก็เชิญไปรับชมได้เลยครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหลักสูตรการสอนทำแอนิเมชัน ทู ดี ง่ายๆด้วยแอป Drawing Cartoon สอง นะครับ ก็การใช้แอปนี้นะครับ ก็อยากจะบอกซ้ำอีกทีนะครับว่าถ้าเกิดคุณพัฒนาฝีมือตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ มันก็สามารถที่จะทำแอนิเมชันออกมาได้ค่อนข้างเทียบเท่ากับแอนิเมชันที่เราทำในคอมเลยนะครับ ก็คิดเห็นยังไงก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ งั้นก็สำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ